สปอยด่วนวันพันแมนมาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าผัวเมียทะเลาะกันเฮ้ยเดือดร้อนชาวบ้านอีกแล้วเรื่องราวในหมัดนี้เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับเป็นเรื่องของผัวเมียคู่หนึ่งที่ทะเลาะกันจนชาวบ้านนั้นเดือดร้อนไซตามะปะทะทัตสึมากิสุดยอดตัวบั๊กในเรื่องของวันพันแมนทั้งสองตัวผลแพ้ชนะจะเกิดขึ้นที่ฝ่ายใดวันนี้มาตามลุ้นตามเชียร์กันและก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนแล้วเราไปเริ่มกันเลยตุ้มตุ้มตุ้มหลายช็อตเลยครับ หน้าปกในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจะเป็นรูปของทัตสึมากิที่กำลังจ้องมองหน้าของทุกคนอยู่ด้วยแววตาอันแสนจะเย็นชาและรูปร่างของเธอที่แอบสะบึ้มขึ้นมาเล็กน้อยรูปร่างส่วนเว้าส่วนโค้งสุดเซ็กซี่บาดตาบาดใจใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยและคลิปของผมอาจจะติดเหลืองเพราะภาพภาพนี้ก็ได้วันพันแมนมาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนื้อเรื่องโดยอาจารย์วันวาดโดยอาจารย์มูราตะภาพได้ตัดมาที่หน้าเมืองแห่งหนึ่งที่มีความวุ่นวายรถลาวิ่งกันมากมายมากกว่าฝูงวัวฝูงควายที่ตามทุ่งนาและภาพก็ได้จับไปที่ป้ายบอกทางที่มุ่งหน้าไปยังเมืองเอสมาคมฮีโร่และในเวลานี้มีครอบครัวหนึ่งครับที่มุ่งหน้าไปยังเมืองนั้นมีคุณพ่อคุณแม่และลูกทางคุณแม่เนี่ยได้พูดออกมาว่าอดรนทนรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ไปเจอที่นั่นสถานที่ที่ปลอดภัยและชีวิตของพวกเขาจะอยู่อย่างสุขสบายขอนอกเรื่องเล็กน้อยนะครับคุณแม่ในฉบับของต้นฉบับอาจารย์วันดูภาพก่อนทุกคนนึกว่าอาซิมนึกว่าอาม่าหรือคุณป้าข้างบ้านพอมาเป็นฉบับของอาจารย์มูรตะคุณแม่อย่างสวยกลับมาที่เนื้อหากันอีกรอบส่วนทางด้านคุณพ่อก็ได้พูดออกมาว่าไม่นานก่อนหน้าเนี่ยพวกมนุษย์ประหลาดออกมามากมายเยอะแยะเหลือเกินต่อให้ตัวเขาเป็นหนี้ถึงสามสิบห้าปีมันก็เทียบไม่ได้เลยถึงความปลอดภัยที่จะได้รับจากสถานที่แห่งนั้นส่วนทางด้านลูกเนี่ยก็เอาแต่ตื่นเต้นที่จะได้เจอกับเหล่าฮีโร่ที่ตัวเองชื่นชอบตื่นเต้นแบบสุดๆอยากไปถึงสถานที่แห่งนั้นเร็วๆบอกคุณพ่อเนี่ยรีบกันเลยทีเดียวนะเหยียบได้เหยียบเลยครับและดูเหมือนว่าณตอนนี้พวกเขาเนี่ยใกล้จะถึงสมาคมฮีโร่แล้วนะทางด้านคุณพ่อเนี่ยเห็นสมาคมฮีโร่อยู่ใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ผู้คนนั้นตื่นเต้นเหลือเกินแต่ณเวลานั้นเจ้าลูกชายตัวน้อยก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างถึงกับอึ้งและตาค้างกันเลยทีเดียวสิ่งที่เจ้าหนูน้อยนั้นเห็นนั่นคือวัตถุลึกลับที่พุ่งตรงออกมาจากสมาคมฮีโร่และภาพก็ได้ซูมเข้าไปนั่นคือภาพของไซตามะที่โอบกอดทัตสึมากิจากด้านในของสมาคมฮีโร่พุ่งตรงออกมาทำข้างนอกและสถานที่ที่พวกเขากำลังจะทำกันนั่นคือนอกสมาคมฮีโร่เอาดอสถานที่ที่กลายเป็นซากปรักหักพังไร้ผู้คนความเสียหายที่เกิดขึ้นจากยานของหลอดโบรอดเมื่อไซตามะโอบกอดทัตสึมากิและก็พาเธอออกมาด้านนอกเปลี่ยนบรรยากาศในรูปแบบ outdoor ทัตสึมากิก็อยู่ด้านบนบ้างอยู่ด้านล่างบ้างไซตามะอยู่ด้านบนด้วยความแข็งแกร่งและทัตสึมากิก็มาอยู่ด้านล่างเธอบ่นเล็กน้อยจนทำให้ไซตามะทำให้เธอนั้นมาอยู่ด้านบนและทั้งสองคนก็เปลี่ยนท่าไปมาหลายท่าเลยทีเดียวครับมีกระแทกบ้างทุลักทุเลบ้างแต่ทั้งสองคนก็ยังกอดกันอยู่การต่อสู้นี้ดูเดือดเหลือเกินและก็ทำให้ผมนั้นหวาดเสียวสุดใจ ทัตสึมากิถึงกับบ่นออกมาว่าเธอจะกอดฉันอีกนานแค่ไหนเนี่ยดูเหมือนว่าไซตามะจะเข้าใจแล้วครับว่าทัตสึมากิอยากจะเปลี่ยนท่าบ้างแต่ถึงอย่างไรก็ตามตัวของไซตามะก็ยังโอบกอดทัตสึมากิเอาไว้ไม่ปล่อยเธอจนทำให้เธอนั้นหงุดหงิดหมุนไซตามะไปมากิ้งไปมาลอดทิศทางบทของผมมันเริ่มแปลกๆนะเดี๋ยวผมปรับอารมณ์แล้วก็ปรับบทเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ทัตสึมากิหมุนด้วยความรวดเร็วและรุนแรงจนทำให้ไซตามะหลุดจากการกอดออกไปได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามตัวของไซตามะก็ยังจับมือของเธอเอาไว้แน่นไม่ปล่อยสักทีจนทำให้ทัตสึมากินั้นหงุดหงิดและก็เหวี่ยงไซตามะไปมาไซตามะก็ยังไม่หลุดอยู่ดีครับหลังจากนั้นเธอก็เริ่มใช้ความรุนแรงกระแทกร่างของไซตามะไปอย่างที่พื้นตูมดูเหมือนจะเบาๆแต่ความรุนแรงนั้นสุดแสนจะมหาศาลแรงกระแทกจากพลังจิตของฮีโร่คลาส S ลำดับที่สองทัตสึมากิถึงได้รับแรงกระแทกที่มหาศาลขนาดนั้นมือของไซตามะก็ยังไม่ปล่อยจากแขนของทัตสึมากิอยู่ดีจนทำให้ทัตสึมากินั้นตะโกนถามไปว่าทำไมแกถึงไม่ปล่อยสักทีแอบชอบฉันอยู่หรือไงเมื่อไซตามะได้ยินคำนี้ก็ทำหน้ากิ้วคิ้วขมวดขึ้นมาทันทีนะแล้วก็พูดกลับคืนไปว่าถ้าฉันปล่อยมือเดี๋ยวเธอก็หนีฉันไปหาฟุบุกินะสิเมื่อทัตสึมากิได้ยินคำนั้นก็ถึงกับหน้าแดงด้วยความโกรธแล้วก็พูดตะโกนกลับคืนไปว่าหนีงั้นเหรอฉันหนีคนอย่างแกเนี่ยนะล้อเล่นหรือเปล่าคนที่แข็งแกร่งอย่างฉันจะหนีคนที่อ่อนแอกว่าฉันได้ยังไงดูเหมือนว่าเธอจะโกรธแบบสุดขีดเลยครับอารมณ์เหมือนว่าไซตามะกำลังดูถูกเธอพอไซตามะได้ยินคำนี้ก็ทำหน้าเออเออเล็กน้อยนะหลังจากนั้นไซตามะก็ปล่อยมือจากทัตสึมากิส่วนทางด้านทัตสึมากิก็สะบัดมือเล็กน้อยนะเหมือนกับเลือดไม่เดินครับเพราะว่าไซตามะกำเอาไว้แน่นแล้วก็กำเอาไว้นานเหลือเกินหลังจากที่ทัตสึมากิสะบัดมือจนเลือดเริ่มเดินไปที่มือของเธอทัตสึมากิก็เริ่มจะทดสอบพลังของเธออีกครั้งหนึ่งครับเธอทำท่าทางเหมือนจะดีดนิ้วไปที่หัวเม่งเม่งเป่งประกายของพี่ไซตามะส่วนทางด้านพี่ไซตามะก็ยังทำหน้าเออเออว่าทัตสึมากิจะทำอะไรทัตสึมากิได้พูดออกมาว่าถ้าหากฉันใช้พลังจิตแรงขึ้นมาอีกสักนิดคงไม่เป็นไรมั้งตูมการดีดนิ้วที่ดูแสนจะธรรมดาแต่ความรุนแรงนั้นมหาศาลเหลือเกินทำให้พี่ไซตามะกระเด็นไปไกลไซตามะยั้งตัวเอาไว้และกระแทกกับหินก้อนหนึ่งทุ่มอย่างแรงไซตามะถึงกับอึ้งเลยทีเดียวครับกับพลังที่ทัตสึมากิแสดงออกมาให้เห็นหลังจากการโจมตีทัตสึมากิได้พูดออกมาการเพิ่มพลังขึ้นมาเล็กน้อยคงไม่ทำให้ไซตามะตายหรอกดูเหมือนว่าทัตสึมากิณช่วงเวลานี้จะยอมรับพลังของไซตามะแล้วกล้าใช้พลังกับไซตามะรุนแรงมากขึ้นและดูเหมือนว่าพลังที่เธอใช้ออกมานั้นรุนแรงเหลือเกินทัตสึมากิไม่ได้มองว่าไซตามะเป็นฮีโร่ที่อ่อนแออีกต่อไปไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับกับพลังที่เธอแสดงออกมาและก็ยังคิดว่าไซตามะคงรับมือได้กับพลังอันมหาศาลนี้และหลังจากนั้นทัตสึมากิก็เริ่มใช้พลังอีกครั้งเธอยกก้อนหินขึ้นมาและเริ่มเคลื่อนย้ายมันไปมารอบตัวความเร็วของก้อนหินแต่ละก้อนหมุนวนเธออย่างรวดเร็วเกิดลมหมุนขนาดใหญ่รอบตัวของทัตสึมากิราวกับว่าเป็นทอร์นาโดทอร์นาโดขนาดใหญ่สุดแสนจะน่ากลัวเกิดขึ้นรอบตัวของทัตสึมากิและสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวไปยิ่งกว่านั้นนั่นคือภาพของไซตามะกำลังยิ้ม เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับว่าใบหน้าแบบนี้ของไซตามะเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วเหมือนกับไซตามะกำลังจะได้เล่นน่ะเล่นกับใครไปเล่นมาเล่นกับตัวบัคผมเห็นรอยยิ้มแบบนี้ของไซตามะทีไรเนี่ยหายนะเกิดครับเกิดขึ้นกับฝั่งตรงข้ามไซตามะนั่นแหละภาพได้ตัดมาที่สมาคมฮีโร่ยังคุกใต้ดินเหล่าฮีโร่คลาส เอ ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือแล้วก็พูดคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของฟุบุกิและก็ยังมีก้อนหินขนาดใหญ่นะครับที่เป็นรูปทรงกลมที่ทัตสึมากิใช้พลังจิตกักขังบุรุษปริศนาพลังจิตเอาไว้ในระหว่างที่เหล่าฮีโร่กำลังพูดคุยกันไม่นานหลังจากนั้นหินมันก็แตกออกเปาะแล้วก็เกิดหลุมขนาดใหญ่ลึกลงไปยังชั้นใต้ดินอีกทีหนึ่งพวกเหล่าฮีโร่เนี่ยถึงกับตกใจและตั้งท่าตั้งรับพร้อมที่จะโจมตีพร้อมที่จะรับมือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับรูที่เกิดขึ้นเกิดจากการใช้พลังจิตเปิดทางเพื่อจะหลบหนีของบุรุษปริศนานั้นและการหลบหนีครั้งนี้ดูท่าจะประสบความสำเร็จพวกเขามุ่งตรงไปที่รถของพวกเขาเองนะสตาร์ทรถเหยียบคันเร่งแหกด่านออกมาพุ่งทะยานออกมาจากสมาคมฮีโร่ด้วยความรวดเร็วความเร็วของรถเนี่ยดูเหมือนว่าเหล่าฮีโร่คงตามไม่ทันแล้วครับเหยียบแรงเหยียบเร็วเหลือเกินยิ่งกว่าโตเกียวดริฟต์บุรุษพลังจิตปริศนาที่โดนยาพิษของตัวเองไปเนี่ยคราวนี้ก็มียาแก้พิษที่ติดอยู่ในรถครับกำลังฉีดแก้พิษให้กับตัวเองนอกเรื่องอีกนิดหน่อยครับผมเรียกบุรุษปริศนามานานแสนนานดูเหมือนว่าจะมีบทคำพูดที่เรียกชื่อกันด้วยนะชื่อว่าอพอลโลคนที่กำลังฉีดยาอยู่ชื่อว่าอพอลโลนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอภาษาอังกฤษแปลมาอีกรอบนึงนะครับว่าเขาชื่ออะไรกันแน่เดี๋ยวเรียกบุรุษปริศนาไปก่อนในระหว่างที่ขับรถออกมาไกลจากสมาคมฮีโร่แล้วคนที่ขับรถเนี่ยก็เหลือบไปเห็นพายุขนาดใหญ่ทอร์นาโดที่เกิดขึ้นอย่างปริศนาครับเขาก็ถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านอพอลโลหรือบุรุษปริศนาที่ผมชอบเรียกเนี่ยดูเหมือนจะมีสีหน้าที่โกรธแค้นทัตสึมากิและต้องการที่จะกลับมาล้างแค้นเธออีกครั้งภาพได้ตัดมาที่การต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับทัตสึมากิทัตสึมากิเริ่มใช้พลังของตัวเองสร้างพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่ขึ้นมาและหลังจากนั้นเธอเริ่มควบคุมก้อนหินพุ่งตรงทะยานไปโจมตีไซตามะก้อนหินนี้มีความรวดเร็วอย่างมหาศาลครับเกิดจากแรงเหวี่ยงแรงหมุนของพายุทอร์นาโดส่วนทางด้านไซตามะเมื่อเห็นก้อนหินพุ่งตรงมาใกล้ๆตัวเองก็โบกสะบัดแบบเบาๆเบาๆก้อนหินถึงกับแตกตูมแตกละเอียดแทบจะเป็นผุยผงกันเลยทีเดียวเมื่อก้อนหินเพียงก้อนเดียวไม่สามารถทำอะไรไซตามะได้ทัตสึมากิก็เริ่มใช้ก้อนหินจำนวนมากมายมหาศาลพุ่งตรงไปที่ไซตามะส่วนทางด้านไซตามะก็โบกเบาๆด้านนี้โบกเบาๆด้านนี้ไม่ว่าก้อนหินจะพุ่งตรงไปที่ไซตามะมากมายมหาศาลเพียงใดก็ทำอะไรไซตามะไม่ได้เลยส่วนทางด้านศูนย์บัญชาการของสมาคมฮีโร่เนี่ยตอนนี้ก็ปั่นป่วนเช่นเดียวกันนะเพราะว่าสังเกตเห็นพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้สมาคมฮีโร่แล้วครับทุกคนตกใจรวมไปถึงสุดที่รักของผมอย่างโอเปอเรเตอร์ของสมาคมฮีโร่ด้วยแม่น่ารักเหลือเกินนะช่วงหลังๆนี่ก็อาจารย์นี้ก็อัพตัวละครที่เป็นผู้หญิงน่ารักทุกตัวเลยเธอได้พูดออกมาว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่แน่ชัดและก็ไม่แน่ใจว่าเป็นมนุษย์ประหลาดหรือเปล่าส่วนทางด้านฮีโร่ที่พร้อมจะรับมือก็มีไม่เพียงพอเธอนั้นติดต่อไปยังเมทัลไนท์แล้วแต่ก็ยังไม่มีการตอบกลับดูเหมือนว่าสมาคมฮีโร่ตอนนี้เนี่ยปั่นป่วนเหลือเกินครับทางด้านคุกใต้ดินก็เกิดปัญหา ทางด้านนอกก็เกิดภัยพิบัติที่ไม่ทราบระดับส่วนทางด้านแอดมินอย่างคุณต้า TAR Sport เนี่ยก็เป็นห่วงโอเปอเรเตอร์สมาคมฮีโร่ซึ่งเป็นที่รักของคุณต้าเองครับแม่อืมน่ารักภาพได้ตัดมาที่การต่อสู้กันระหว่างทัตสึมากิกับไซตามะอีกครั้งหนึ่งทัตสึมากิใช้พลังของตัวเองสร้างพายุทอร์นาโดโจมตีใส่ไซตามะเกิดเศษสร้างก้อนหินจำนวนมหาศาลพุ่งกระจายไปยังพื้นที่ของสนามรบและก็มีรถคันหนึ่งครับที่อยู่ในพื้นที่ของสนามรบของทั้งสองคนซึ่งเป็นครอบครัวที่จะไปยังสมาคมฮีโร่ในตอนต้นเรื่องครับทางด้านคุณพ่อและคุณแม่ก็ต่างตื่นตระหนกตกใจส่วนทางด้านลูกเนี่ยตื่นเต้นครับเจ้าหนูเนี่ยอยากจะเห็นเหตุการณ์ให้มันใกล้ที่สุดครับแต่รถเข้าเข้าไปไม่ได้ก็เลยเอากล้องส่องทางไกลครับมาส่องดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรและเด็กชายคนนี้ก็ซูมไปเห็นทัตสึมากิทอร์นาโดแห่งความน่าสะพรึงกลัวฮีโร่คลาส S ลำดับที่สองทำให้เจ้าหนูนี้ตื่นเต้นไปกันใหญ่เลยส่วนทางด้านคุณพ่อก็ตอบกลับมาว่าโอ้มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินถ้าหากเป็นการต่อสู้ของฮีโร่คลาส S อยู่ใกล้สมาคมฮีโร่แบบนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะพวกเราเนี่ยน่าจะออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะส่วนทางด้านลูกก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาคุณพ่ออยากจะเข้าไปดูใกล้ๆอยากจะเห็นการต่อสู้อันดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างผมเป็นแฟนคลับตัวยงของเธอด้วยนะส่วนทางด้านคุณแม่ก็รีบห้ามลูกชายครับว่าอย่าคิดอะไรโง่ๆแบบนั้นสิลูกคุณแม่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยมีก้อนหินขนาดใหญ่พุ่งตรงไปที่รถของพวกเขามันมีขนาดที่ใหญ่กว่ารถซะอีกตูมไซตามะขึ้นตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วทำลายก้อนหินก่อนที่มันจะพุ่งตรงมาที่ครอบครัวนี้และไซตามะก็ตะโกนกลับคืนไปว่าระวังหน่อยสิอันตรายนะรู้ไหมไซตามะเริ่มไม่พอใจที่ทัตสึมากิอาละวาดจนเกือบจะทำให้ประชาชนนั้นเดือดร้อนเมื่อทัตสึมากิโดนไซตามะด่าเนี่ยถึงกับมองค้อนกันเลยทีเดียวฮึมฉันรู้ดีนะว่าฉันทำอะไรอยู่และทัตสึมากิก็เริ่มทำการโจมตีใส่ไซตามะซ้ำอีกรอบแบบคราวนี้เนี่ยมาแบบจัดเต็มจัดหนักกันเลยทีเดียวก้อนหินขนาดใหญ่จำนวนหลายลูกมาพร้อมกันครับส่วนทางด้านไซตามะก็ปัดแบบชิวๆชิวๆสบายๆด้วยความรวดเร็วอย่างมหาศาลและพลังสุดแข็งแกร่งระดับตัวบัคไม่ว่าทัตสึมากิจะโจมตีใส่ไซตามะอย่างไรไซตามะก็สามารถปัดป้องได้แต่ความที่ไซตามะนั้นเผลอเลอปัดก้อนหินก้อนหนึ่งที่เป็นก้อนขนาดใหญ่ทิศทางของมันพุ่งตรงไปที่รถนั้นอีกครั้งหนึ่งส่วนทางด้านไซตามะเนี่ยก็ตกใจเล็กน้อยนะว่าเฮ้ยเผลอปัดไปตรงนั้นจนได้ไซตามะขึ้นตัวด้วยความรวดเร็วหวังที่จะไปปกป้องแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันการแล้วแต่ก็โชคดีเหลือเกินครับที่ทัตสึมากินั้นใช้พลังของตัวเองยกรถออกมาได้ทันเวลาสีหน้าของทัตสึมากิณช่วงเวลาเนี้ยนะถึงกับยิ้มล่าเลยทีเดียวและด่าไซตามะกลับคืนไปว่าแกก็เหมือนกันละไอ้โล้นอันตรายนะรู้ไหมเมื่อไซตามะได้ยินทัตสึมากิด่าตัวเองว่าไอ้โล้นไซตามะก็หัวร้อนขึ้นมาทันทีครับตัวบัคทั้งสองคนตัวที่หัวร้อนพอๆกันไซตามะก็ด่ากลับคืนไปว่าพูดว่าอะไรนะอีเตี้ยส่วนทางด้านทัตสึมากิเมื่อได้ยินไซตามะพูดกลับคืนมาว่าใหญ่เตี้ยทัตสึมากิก็โกรธแล้วก็หัวร้อนเข้ามาอีกรอบหนึ่งฮะผัวเมียคู่นี้เนี่ยบ พอๆกัน ทัตสึมากิเนี่ยโกรธแบบสุดๆแล้วก็พูดกับไซตามะว่าแกเป็นคนพูดเองนะต่อจากนี้ฉันจะขยี้แกให้กลายเป็นผุยผงและหลังจากนั้นทัตสึมากิก็วางรถลงบนถนนแล้วก็บอกให้พวกเขานั้นรีบไปส่วนทางด้านครอบครัวนี้นี่คือถึงกับเวอร์กันเลยทีเดียวครับเพราะว่าทัตสึมากิโยนลงมาจากท้องฟ้านะครับแต่ว่าก็โยนแบบเบาๆเบาๆนะคุณพ่อเนี่ยก็พูดปลอบใจทุกคนนะครับว่าเออเมื่อกี้นี่ดีใจจังเลยทัตสึมากิพูดกับเราใช่ไหมรีบไปเถอะครับและหลังจากนั้นทัตสึมากิก็เริ่มใช้พลังของตัวเองอีกครั้งแต่คราวนี้เธอใช้พลังแบบเต็มที่ไม่ได้ออมมือให้กับไซตามะเธอพุ่งการโจมตีพุ่งตรงไปที่ไซตามะส่วนทางด้านพี่ไซตามะก็ทำหน้าเออเออวิ่งเหยาะๆหนีเธอและภาพก็ได้ตัดมาที่สีหน้าของทัตสึมากิที่ดูเหมือนว่าเธอจะมีความสุขมากๆพยายามที่จะกำจัดไซตามะออกจากชีวิตของฟุบุกิถ้าหากเป็นเช่นนั้นทุกอย่างมันก็คงเรียบร้อยทัตสึมากิเริ่มเร่งพลังและใช้พลังของตัวเองให้รุนแรงมากขึ้นส่วนทางด้านไซตามะจากที่วิ่งเหยาะๆก็เริ่ม speed up ความเร็วของตัวเองและภาพก็ตัดไปที่สีหน้าของพี่ไซตามะ สวยแล้วทัตสึมากิ ไซตามะยิ้มแล้ว จบตอนหมัดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับและเรื่องราวในหมัดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก็จบลงเพียงแค่นี้การต่อสู้ของไซตามะกับทัตสึมากิดูเหมือนว่าทัตสึมากิจะเริ่มใช้พลังแบบจริงจังกับไซตามะแล้วนะส่วนทางด้านไซตามะก็มีสีหน้าที่มีความสุขราวกับว่าได้เล่นสนุกและได้ต่อสู้แบบจริงจังครับแววตาของพี่ไซตามะรอยยิ้มแบบนี้ไม่มีมานานแล้วนะความซวยความภัยพิบัติจะเกิดขึ้นกับทัตสึมากิหรือไม่ก็เอาใจช่วยกันนะครับตัวบั๊กของเรื่องทั้งสองคนมาต่อสู้กันณเวลานี้ผลแพ้ชนะจะเป็นของใครตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมตอบผมด้วยนะส่วนถ้าหากใครฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันด้วยถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกก็ได้เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนและมากๆและวันนี้สวัสดีครับรักทุกคนที่ฟังจนจบจริงๆนะ